สบายดี
มาทุกคน วันนี้เราจะมากินแกงหน่อ นี่เป็นคลิปแรกของเราทุกคน
แกงหน่อไม้สังไพร ลองจ้ำจักบาดบ่
มาทุกคน มากินนำกัน
หน่อคักๆ เลย
จ้ำน้ำ ฮ้อนๆ จ้ำแจ่วส้ม
มีกินได้ครับ โต
จ้ะ
กินไปสองละ
น่ะ หกโต จ้ำแจ่วส้ม แซ่บ
บ่ใส่มือกินบ่แซ่บ
โอ้ย ข้อยยังบ่เห็นจักโตค่ะ
กินได้
ผู้ใดตาดีเห็น ลูกโดด ลูกโดดเนาะ
ครับ
แซ่บ
หน่อนี่แซ่บ หน่อไม้สังไพรแซ่บกว่าหน่อไร่ครับ
จ้ำแจ่วกัน
มา นี่ยาวๆ เลย ก็ได้กะกินกันในสู นี่ ครับ ครับ โป้งเปล่า ใส่แจ่ว มันจึงหอม แจ่วก็แซ่บ แจ่วส้ม เข้ากับแกงหน่อขนาด
ค่ะ ค่ะ ส่วนน้ำมีแฮง เฮาสองคนขอตัวไปกินต่อให้หมดกันเด้อทุกคน ฝากเป็นกำลังใจของเฮาสองคนแหน่ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เฮาแหน่เด้อ
บ๊ายบาย